اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการมุสลิมไทม์ยามเช้าแบบนี้ 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราพบกันมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามมีเรื่องราวของสังคมและที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนั่นเองวันนี้เรายังอยู่กันที่มัสยิดดารุสซาอาดะห์คลอง 21 ครับเราจะไปช่วยเหลือครอบครัวของใครนั้นเราจะไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้เรามากันที่มัสยิดดารุสซาอาดะห์คลอง 21 ซึ่งได้รับความช่วยเหลือและคำชี้แนะจากครูสมยศและอสม.ในพื้นที่ ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนคุณอามีนะห์ มุฮัมมัดอายุ 63 ปี ซึ่งเธออาศัยอยู่กับคุณแม่และหลาน เธอมีลูก3คนเสียชีวิตไปแล้ว1คน สามีของเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว ลูกชายของเธอเกิดอุบัติเหตุถูกรถชน จนต้องรักษาตัวอยู่ในปัจจุบัน และอีกคนหนึ่งมีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพ วันนี้คุณอามีนะห์ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมที่มัสยิดได้ แต่มีคุณณรงค์มานหมัดอายุ 67 ปี ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันเป็นผู้มาร่วมกิจกรรมและรับมอบของแทน คุณณรงค์เล่าให้เราฟังว่าในอดีตคุณอามีนะเองก็มีร่างกายเป็นปกติ แต่ด้วยตนเองเป็นโรคเบาหวานและเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เป็นแผลที่ขา และต้องตัดขาเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา คุณณรงค์มันหมัดอายุเท่าไหร่ครับ
67ครับ
67 ปีวันนี้มา
และเป็นตัวแทนของคุณอามีนะห์ โมฮัมหมัด
ตัวแทนของคุณอามีนะห์ มูฮัมหมัดนะครับเป็นอะไรกันครับกับคุณอามีนะห์
ครับ
มูฮัมหมัด
เป็นญาติกันครับ
เป็นญาติใกล้ชิดกันนะครับแล้วบ้านอยู่ใกล้กันไหมครับ
ก็ใกล้กัน
บ้านอยู่ในละแวกเดียวกัน
ครับ
นะครับผมฮะแล้วคุณอามีนะห์นี่เขามีลูกไหมครับ
มี3 คนครับ
มีลูก3 คนแล้วสามีล่ะครับ
สามีแกเสียไปแล้วครับ
เสียไปนานแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับหลายปีแล้ว
อ๋อลูกของคุณอามีนะห์เองนี่มีลูกชายกี่คนนะ
2 คนครับ
มีลูกชาย2 คนนะฮะ
ครับ
แล้วก็หญิงนะครับหญิงคนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วทั้ง3 คนนี้เขาได้อยู่กับคุณอามีนะห์ไหมครับ
เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่เพราะก็มีครอบครัวไปอีกคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแกเสียไปแล้วก็เหลือผู้ชาย2 คน
อ๋อ
ทีนี้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง แบบว่าเหมือนเกิดอุบัติเหตุรถชน
โอ้
ขาหัก ทุกวันนี้ก็รักษาอยู่บ้านยายเขา
เหรอฮะ อัลลอฮ์
ที่ อยู่ทุกวันนี้คลอง17นี่แหละ
ครับ
ทีนี้อีกคนนึงก็อยู่ในกรุงเทพก็มีครอบครัวทั้งคู่
ครับ คุณอามีนะห์นี่ปัจจุบันเป็นยังไงครับมีอาการอะไรยังไง
แกก็ ที่แรกก็ปกติดีอยู่ๆมาแกก็มีเบาหวาน
อ๋อเป็นเบาหวาน
มีเป็นเบาหวาน
ครับ
แต่แล้วอยู่ๆมาก็เป็นแผลที่เท้าซีกไหนก็จำไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้วหมอเขาก็ ดูแล้วว่าถึงต้องตัดขา
โอ้ต้องตัดขานะครับ
ครับตัดขา เสร็จแล้วแกก็ ทำอะไรไม่ได้ก็อยู่บ้าน
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วแกก็ไม่มีอาชีพอะไรรายได้ไม่มี
แล้วทุกวันนี้ใครดูแลล่ะครับ
ก็ทาง ญาติพี่น้องด้วยอะไรก็อยู่ก็แม่ ก็กินเงิน เนี่ยแบบว่าพิการมั่งอะไรมั่งในส่วนนี้อสม.ได้ดูแลในส่วนเหล่านี้มั่ง
อ๋อได้ก็ได้บั
ก็ช่วยพอได้อยู่กันไป
ตรผู้พิการ
ครับ
แล้วก็ได้บัตรผู้สูงอายุ
สูงอายุนี่เขา
เขา63 ปีแล้ว
ใช่ใช่
ได้ใช่ไหมครับได้ทำหรือยังครับทราบไหม
ได้ได้ครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำหรือยัง
เหรอถ้า เหรอครับถ้างั้นต้องดูนะครับว่าทำถ้าไม่ยังไม่ทำก็ต้องรีบแจ้ง
ครับ ครับครับ
นะครับเพื่อที่จะได้สิทธิ์ของเรา
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คุณณรงค์อยู่บ้านใกล้ชิดกันเนี่ยคุณอามีนะเขาละหมาดได้ไหมครับทุกวันนี้
ละหมาด ก็ไม่ได้
เหรอครับ
ครับ
ต้องนั่งละหมาดหรือว่ายังไงหรือว่าไม่ได้ไม่ค่อย
ใช่
ต้องขอดุอานะครับ
ครับ
อย่างน้อยถึงคุณอามีนะป่วยก็เนาะ
น่าใช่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 
การขอดุอาการละหมาดสำคัญนะคุณณรงค์ก็ต้อง
แน่นอน ครับครับใช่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 
นะ ช่วยกันตักเตือนนะครับ
นะเราบอกยืนไม่ได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ให้นอน
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่ครับ
นะ ต้องช่วยกันตักเตือนนะครับอินชาอัลลอฮ์ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมไปเยี่ยมที่บ้านครับผม
อ่า ครับครับครับ
ทุกวันนี้คุณอามีนะห์ต้องนั่งรถเข็นและไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพอะไรได้ คุณอามีนะห์ไม่มีรายได้อะไร นอกจากบัตรผู้พิการและบัตรผู้สูงอายุเท่านั้น และอีกส่วนหนึ่งเธอก็ได้รับการดูแลจากองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ใหญ่บ้านและอสม.ตามความเหมาะสม ทุกวันนี้คุณณรงค์เอง มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมเยียนดูแลเธอบ้าง และพูดคุยตักเตือนในเรื่องของการทำความดีและการละหมาดขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณอามีนะห์เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02 184 6810 081 812 9615 พี่น้องมุสลิมย่อมมีกิจกรรมมากมายนะครับและก็มีพื้นที่ที่น่าสนใจมากมายเช่นเดียวกัน วันนี้ในช่วงแวดวงมุสลิมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศที่หลากหลายนะครับของมัสยิดบ้านเหนือครับของจังหวัดสงขลานั่นเองในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ มัสยิดบ้านเหนือตั้งอยู่บริเวณชุมชนบ้านเหนือริมคลองอู่ตะเภา ซึ่งเป็นบริเวณก่อนที่น้ำจะไหลสู่ทะเลสาบสงขลา 4 กิโลเมตร อดีตเคยเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลักของหาดใหญ่ห่างจากเทศบาลนครหาดใหญ่ 13 กิโลเมตร ที่ชุมชนแห่งนี้ ไม่มีโบราณสถานใดๆหลงเหลือไว้ให้พอที่จะบ่งชี้ถึงอายุความเก่าแก่ของชุมชนได้อย่างชัดเจนนัก มีก็แต่เพียงโบราณวัตถุบางอย่างเช่นถ้วยโถโอชามซึ่งถูกเก็บไว้ในบ้านของชุมชนบางหลังเท่านั้นถ้าหากย้อนดูอายุการได้มาซึ่งโบราณวัตถุเหล่านั้นก็น่าจะนับได้ถึง100 ปี ชุมชนบ้านเหนือนับเป็นชุมชนเล็กๆผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงและค้าขายแต่เมื่อถึงวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ ชาวมุสลิมส่วนใหญ่พร้อมใจกันหยุดเพื่อประกอบพิธีปฏิบัติละหมาดยุมอัตละหมาดรวมกันที่มัสยิดเป็นประจำทำให้มัสยิดกลายเป็นสถาบันที่ทรงความสำคัญของผู้ศรัทธาในชุมชน
ชุมชนมัสยิดบ้านเหนือเนี่ยเป็นชุมชน เก่าแก่นะครับเส้นทางสัญจรในการไปมาหาสู่กันของผู้คนก็คือได้ใช้ คลองอุตภเปาแห่งนี้เนี่ยเป็น เส้นทางสัญจรเพื่อการค้าขายต่างๆ คลองอุตภเปานี่มีต้นน้ำมาจากภูเขาชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ ไหลผ่านอำเภอสะเดา และก็ไหลผ่านตัวเมืองหาดใหญ่ ไปลงที่ทะเลสาบสงขลาในเขตตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่แห่งนี้นะครับ และชุมชนมัสยิดบ้านเหนือเนี่ย ก็อาศัยอยู่ ปลายคลองอุตภเปาจากพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านเหนือไปจนถึงเรียกว่าปากบางที่แม่ที่คลองอุตภเปาไหลลงสู่ทะเลสาบเนี่ย ก็ประมาณ 3-4 กิโล ชุมชนแห่งนี้ได้อาศัยคลองอุตภเปาเนี่ยในการคมนาคมในอดีตปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีความสำคัญเป็นเส้นทางหลักของการออกไปสู่ทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบสงขลาก็คือสถานที่ที่พี่น้องในชุมชนและคนรอบทะเลสาบสงขลาใช้ในการประกอบอาชีพการงานนั่นคือการจับปลากุ้ง นะครับทรัพยากรในทะเลสาบสงขลานี่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มาก ปัจจุบันนี้เนี่ยมีปัญหาตรงที่เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมการจับปลาด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ เรียกว่าล้างผลาญทรัพยากรนะครับส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อวิถีการประกอบอาชีพการงานของพี่น้องในชุมชน ชุมชนมัสยิดบ้านเหนือเนี่ยจากความเก่าแก่และก็ผูกพันกับคลองและทะเลสาบมายาวนานนะครับก็ทำให้เกิดเป็นวิถีชีวิตที่ พี่น้องสามารถจะมาพบเจอได้ในขณะที่เราเห็นคลองทั่วไปเนี่ยวันนี้นะครับ เรียกว่าเงียบเหงาจากการที่ผู้คนไม่ได้มีความ ผูกพันอะไร แต่ว่าคลองอุตภเปาบริเวณชุมชนมัสยิดบ้านเหนือไปจนถึงทะเลสาบเนี่ยยังคงคึกคักไปด้วยเรือที่สัญจรไปมานะครับซึ่งพี่น้องสามารถจะมาสัมผัสได้ทางมัสยิดเนี่ย มีการบริการเรือหางยาวนะครับในการนำผู้ที่มาเยือนมาอยากจะได้สัมผัสดูวิถีชีวิตชุมชนเนี่ย ก็นั่งเรือออกไปทะเลสาบเพียงไม่กี่นาทีก็ถึงทะเลสาบสงขลามีหาด แหลมโพ ไปเยี่ยมเกาะยอได้นะครับเพราะว่าเชื่อมต่อกันทั้งหมดเนี่ย ก็ 1,200 บาทต่อเที่ยวนะครับเรือลำหนึ่งก็นั่งได้7คนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายได้ให้กับ เจ้าของกิจการก็คือเรือเจ้าของเรือแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มอบให้กับมัสยิดเพื่อนำไปดูแลเด็กกำพร้าซึ่งตอนนี้มัสยิดบ้านเหนือดูแลเด็กกำพร้าอยู่175 คนนะครับพี่น้องครับนอกจากนี้มัสยิดบ้านเหนือก็ดำรงบทบาทในการเป็นศูนย์กลางการพัฒนาของชุมชนในด้านอื่นๆนอกจากการจัดการด้านการศึกษา มีที่ทางให้เด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสการ พยายามรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลองอุตภเปา และก็ร่วมมือกับชุมชนในการจัดเรียกว่าการท่องเที่ยวทางเรือสัมผัสวิถีชุมชน เราก็ยังมีพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ของพี่น้องในชุมชนที่เขาเป็นคนชอบสะสมของเก่าอายุ100-200 ปี ซึ่ง สามารถไปชมได้นะครับโดยเจ้าของก็จะขอค่าเข้าชมคนละ10 บาทแต่ทั้งหมดเนี่ยเขามอบให้กับมัสยิดเพื่อนำมาดูแลจัดการศึกษาดูแลเด็กกำพร้า พี่น้องท่านใดสนใจอยากจะมาสัมผัสมาท่องเที่ยวมาดูว่าวิถีชีวิตชุมชนเก่าแก่ที่ยังผูกพันกับคลอง มีทั้งคลองและมีความทันสมัยในรูปของถนนหนทางเนี่ย ก็สามารถที่จะมาสัมผัส ที่ชุมชนมัสยิดบ้านเหนือได้นะครับมาลงเรือที่หน้ามัสยิดดูวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำ อุตภเปาทะเลสาบสงขลาได้ตลอดซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะมอบให้กับมัสยิดด้วยครับ
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 หลายคนอาจจะมีคำถามในใจว่าเราอยู่ในโลกดุนยานี้ควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรดีสำหรับผู้ที่เป็นมุสลิมระหว่างเรื่องราวของการทำมาหากินกับในเรื่องราวของศาสนา เราจะไปไขข้อข้องใจเหล่านี้กันนะครับในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณี และความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันละหะดีษวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ดุนยาอาคิเราะห์ดุนยาคือโลกนี้อาคิเราะห์คือโลกหน้า นะครับ ผู้ศรัทธาหรือที่เรียกว่ามุมินเนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องมีความศรัทธาต่อสองโลกก็คือโลกนี้กับโลกหน้าการดำเนินชีวิตในโลกนี้ของเราเพื่อชีวิตในโลกหน้าเนี่ย มันเป็นการดำเนินชีวิตที่จะต้องอยู่บนพื้นฐานอย่างไร ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจซึ่งเป็นความเข้าใจที่สำคัญมากๆนะครับของผู้ศรัทธาก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างดุนยาก็คือโลกนี้ให้เรามาเพื่อที่จะให้เรามา เรียกให้เรามาปฏิบัติให้เรามาทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตในดุนยาจึงเป็นชีวิตของ การทำ ของ action นะครับแล้วก็ การที่เราจะไปรับผลของการทำงานของเราเนี่ยไม่ใช่ในโลกนี้แต่เป็นโลกหน้า นะครับเพราะฉะนั้นการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทน ในชีวิตข้างหน้าในอิสลามได้สอนให้ดำเนินชีวิตนะครับในลักษณะที่ทำอย่างไรที่จะทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยมีทั้ง วัตถุประสงค์ที่เป็นในโลกนี้และในโลกหน้าในขณะเดียวกันอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนบีจึงกล่าวไว้ในหะดีษที่รายงานโดยท่านอิหม่ามติรมิซีนะครับท่านนบีบอกว่าอัลกัยยิซุมันดานะนัฟซะฮูวะอามิลาลิมาบะดันเมาตท่านนบีบอกคนที่ฉลาดเนี่ยก็คือคนที่สอบสวนตัวเองอยู่เสมอแล้วก็เขาได้ปฏิบัติหรือทำงานเพื่อหลังจากตายคือทำงานในดุนยาแต่ว่าเป็นการทำงานที่มีผลไปสู่หลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะพบในคำสอนของอิสลามเนี่ยให้เราอยู่กับโลก อยู่กับโลกก็คือต้องพัฒนาโลก นะครับต้องดำเนินชีวิตไปกับโลก นะครับไม่หนีโลก ไม่แยกตัวออกจากโลก แต่ต้องอยู่กับโลกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการอยู่กับโลกของเรานั้นเป็นไปเพื่อจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่นั่นก็คือการแสวงหาสิ่งที่เป็นเสบียง ของเราที่เราจะไปใช้ นะครับในเส้นทางอันยาวไกลหลังจากชีวิตเรา หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาทั้งสองชีวิตทั้งสองช่วงเนี่ยก็คือช่วงดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ยช่วงอาคิเราะห์เนี่ยเป็นช่วงที่ไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนช่วงดุนยาเนี่ยเป็นช่วงที่สิ้นสุดสิ้นสุดก็คืออายุขัยของมนุษย์ นะครับไม่ว่าจะอายุสั้นอายุยาว ก็คือรวมๆแล้วอายุ70ปี80ปีหรือ100ปีเนี่ยมันเป็นช่วงสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์เมื่อเกิดมาเนี่ยถ้าหากว่าเขา จมปลักอยู่ นะครับหรือมุ่งอยู่กับการทำงานเพื่อชีวิตนะที่ไม่กี่ปีเนี่ย โดยที่เขาละเลย ในเสบียงต่างๆที่เขาจะไปใช้ใน อีกระยะเวลาที่ยาวไกลหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปหลังจากที่เขาไปอยู่ในกุโบร์ นะครับและในวันกิยามะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมรางวัลนะครับ การตอบแทนหรือการลงโทษในวันนั้นเนี่ยนั่นหมายถึงเราก็จะต้องสามารถที่จะทำให้งานของเราเนี่ยที่อยู่ในดุนยาเนี่ยเป็นงานที่มีประโยชน์นะครับทั้งในชีวิตของเราและทั้งในชีวิต หลังจากที่เราได้สูญเสียไปแล้วในโลกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการของอิสลามเนี่ยเราจะพบถึงการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราได้รักษาอาจจะเรียกว่ารักษาความสมดุล นะครับในการใช้ชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยท่านนบีจึงปฏิเสธหรือคัดค้านหรือ ไม่พอใจเมื่อมีซอฮาบะห์บางคนของท่าน มีความประพฤติไปในแง่ของการที่จะละทิ้งดุนยาอย่างเช่น คิดที่จะไม่แต่งงานนะหรือคิดที่จะถือศีลอดทุกวันนะครับละหมาดทั้งคืนไม่พักผ่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมีครอบครัวก็ไม่ดูแลครอบครัวทิ้งให้ครอบครัวทิ้งให้ภรรยาอยู่กับบ้านต้องต่อสู้กับปัญหาตัวเองก็อยู่กับ ไปปฏิบัติอยู่กับมัสยิดไม่ได้เหลียวแลในเรื่องของครอบครัวไม่ได้เหลียวแลในเรื่องของดุนยาอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีปฏิเสธนะครับมีหะดีษที่พูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอบูดารดะกับท่านซัลมานเนี่ยอบูดารดะนี่ก็เป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งที่มีแนวปฏิบัติคือทำอามันอยู่ตลอดเวลานะครับมีครอบครัวแต่ก็ทิ้งครอบครัวไม่ได้ดูแลครอบครัวนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอทราบข่าวนี่ท่านนบีก็ มีข้อความที่เป็นคำสอนที่น่าสนใจมากท่านนบีอินนะลิร็อบบิกะอะลัยกะฮักกอนก็คือพูดถึงพฤติกรรมของอบูดารดะเตือนอบูดารดะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์มีสิทธิในตัวเจ้าวะอินนะลิญะซะดีกะอะลัยกะฮักกอนแล้วก็ ร่างกายของเจ้าก็มีสิทธิ เหนือเจ้าวะลิอะฮลิกะอะลัยกะฮักกอน ครอบครัวของเจ้าก็มีสิทธิต่อเจ้าฟะซุมวัฟติรจงถือศีลอดจงละหมาดและก็จงพักผ่อนวะอาติกุลลซีฮักกินฮักกะฮูจงให้สิทธิ ของแต่ละ ส่วนที่มีสิทธิเนี่ย ตามส่วนที่เขามีอันนี้เป็นคำสอนที่ต้องการที่จะให้เราได้เห็นถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกสิ่งมาให้กับตัวเรานะครับครอบครัวของเราสังคมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีสิทธิ นะสิทธิระหว่างเรากับพระเจ้าคือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่ไม่ได้หมายความว่าเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดยหลงลืมสิทธิของตัวเราเองของเพื่อนบ้านของภริยาของ บุตรธิดาอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ สวนทางกับคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเนี่ย การให้ความสำคัญกับดุนยาและอาคิเราะห์เนี่ยต้องให้ความสำคัญไปพร้อมๆกันในดุอาเนี่ยเราก็จะพบว่าใน อัลกุรอานจะมีดุอาที่เรา จำกันอยู่เสมอก็คือร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบะนารดุอาให้เราได้รับทั้งฟิดดุนยาฮัสนะ ในดุนยาก็ได้รับความดีวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะและในวันอาคิเราะห์ในโลกหน้าก็ได้รับความดีไม่ใช่ขอดุอาเฉพาะอาคิเราะห์อย่างเดียวแต่ขอดุอาให้ดุนยาด้วยให้เรานั้นมีชีวิตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั้นได้ดำเนินไปด้วยความสมดุลไม่ทิ้งส่วนหนึ่งส่วนใดจนทำให้อีกส่วนหนึ่งนั้นมีผลกระทบนะครับนี่คือแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้เป็นแบบอย่างให้กับเรานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำยามเช้าแบบนี้ครับตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น การเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นความจำเป็นและมีความสำคัญ แต่บางคนอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจ โดยการปฏิบัติตามหลักการอิสลามแล้ว เกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิดและไม่พอใจในการปฏิบัติของตนเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์โดยมนุษย์โกรธเกลียดเขา เช่นนี้พระองค์อัลลอฮ์จักทรงให้เขาพอเพียงจากเสบียงปัจจัยของมนุษย์ ส่วนบุคคลใดแสวงหาความพอใจจากมนุษย์ ทว่าอัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธเขา เช่นนี้พระองค์จักทรงมอบเขาให้แก่มนุษย์ หมายถึงพระองค์อัลลอฮ์จักไม่สนใจเขานั่นเอง บันทึกโดยติลมีซี